สวัสดีครับอาจารย์ครับ อันนี้คือวงจรที่ เจ็ด นะครับ วงจร Full Wave rectifier with R L load นะครับ ก็จะมีแหล่งจ่ายนะครับ อันนี้ก็คือ Full Wave rectifier ก็คือใช้ไดโอดเลือกใช้เบอร์ หนึ่ง เอ็น สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ จะใช้ สี่ ตัวนะครับ ส่วนโหลดก็จะใช้เป็น R กับ L นะครับ R สิบ โอห์มกับ L สี่สิบ มิลลิเฮนรี่นะครับ แรงจ่ายก็ใช้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ความถี่ ห้าสิบ เฮิรตซ์นะครับ ครับก็จะได้ก็จะได้กราฟดังนี้นะครับ เนื่องจากเป็นกราฟ full wave ก็คือเมื่อแหล่งจ่าย ซีกนี้เป็นบวก จะทำให้กระแสไหลผ่าน ดี หนึ่ง นะครับ มาตกคร่อมที่โหลดนะครับ แต่ถ้าเป็นซีกลบ ก็จะไหลผ่าน ดี สาม ลงกาวไปนะครับ ส่วนทางนี้ ส่วนทางแหล่งจ่ายฝั่งนี้ก็จะเป็นถ้าเป็นซีกบวก ก็จะไหลผ่าน ดี สี่ ไปนะครับ ไปตกคร่อมที่โหลด ถ้าเป็นลบก็จะไหลผ่าน ดี สอง ลงกาวไปนะครับ ก็คือ ดี หนึ่ง และ ดี สี่ นำกระแสซีกบวก ส่วน ดี สาม กับ ดี สอง นำกระแสซีกลบนะครับ เมื่อแต่ละเฟส เมื่อแต่ละเฟส ต่างกันนะครับ จะเห็นได้ว่าแหล่งจ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์ ส่วนการที่ตรงนี้ทั้ง Input และ Output จะเริ่มแค่ เก้าสิบ โวลต์นะครับ เป็นผล เป็นผลมาจาก L เก็บและคายประจุนะครับ ทำให้แรงดันเพิ่มขึ้น แล้วก็สม่ำเสมอ ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณครับ